สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องหนังสือเล่มหนึ่งที่เอ่อทั้งคลาสสิกแล้วก็ยังเป็นที่พูดถึงกันอยู่เรื่อยๆนะคะ The Catcher in the Rye ของ เจ ดี Salinger ค่ะ เราจะคุยกันจากข้อมูลที่เราลองไปรวบรวมมาวิเคราะห์กันดู
ครับ เป็นเล่มที่ชื่อคุ้นหูมาก แต่พอลงไปดูเนื้อหาจริง ๆ นี่ อืม ซับซ้อนเหมือนกันนะครับ โดยเฉพาะถ้ามองผ่านข้อมูลที่เราได้มา ที่เขาพยายามจะแกะความคิดของ Holden Caulfield ตัวเอกของเรื่อง
ใช่เลยค่ะ ตอนแรกที่ได้ยินชื่อแปลไทย จะเป็นผู้คอยรับไว้ไม่ให้ใครร่วงหล่น หรือบางทีก็เรียกคนดักในทุ่งข้าวรายนี่ก็แบบ เอ๊ะ เกี่ยวกับอะไรนะ แต่พอมาดูข้อมูลประกอบ เออ มันมีความหมายโยงกับแก่นเรื่องลึกซึ้งเลย
ครับ หลักๆ เลยคือหนังสือมันพาเราเข้าไปในหัวของ Holden Caulfield เด็กหนุ่มวัย สิบหก ที่เพิ่งโดนไล่ออกจากโรงเรียนประจำอีกแล้ว คือเขามองโลกแบบคนที่ไม่ค่อยเข้าใจ รู้สึกแปลกแยก โดยเฉพาะกับโลกของผู้ใหญ่ ที่เขาชอบพูดว่ามันเต็มไปด้วยความเอ่อความไม่จริงใจ ความเสแสร้ง
แล้วเรื่องทั้งหมดนี้เกิดขึ้นแค่ไม่กี่วันเองนะคะ ช่วงที่โฮเดนหนีออกจากโรงเรียน มาเอ่อเร่ร่อนอยู่ในนิวยอร์กซิตี้ช่วงก่อนคริสต์มาสพอดี ซึ่งข้อมูลที่เรามีก็ชี้ว่าไอฉากหลังที่เป็นเมืองใหญ่ ๆ ตอนเทศกาลนี่แหละค่ะ
ครับครับ
มันยิ่งขับเน้นความรู้สึกโดดเดี่ยวของเขาให้ชัดขึ้นไปอีก
ใช่ครับ มันเป็นภาพที่ตัดกันน่าสนใจนะ คือข้างนอกมีแสงสีคนเยอะแยะ แต่ข้างในโฮเดนกลับรู้สึกว่างเปล่ามาก
เป้าหมายที่เราจะคุยกันวันนี้ก็คือลองมาดูกันค่ะ จากข้อมูลที่เรามีเนี่ย โลกในสายตาโฮเดนเป็นยังไงทำไมเขาถึงแบบต่อต้านคำว่าเสแสร้งหรือ phony ขนาดนั้น แล้วเบื้องหลังท่าทีเกรี้ยวกราดประชดประชันของเขา มันมีความเศร้าอะไรซ่อนอยู่ แล้วก็คำถามที่หนังสือทิ้งไว้ ซึ่งเอกสารที่เราดูดูๆมาก็มีมุมมองที่น่าสนใจเหมือนกัน
ๆ ครับ ลองมาสำรวจความคิดอารมณ์ที่มันซับซ้อนของตัวละครนี้กัน ซึ่งผมว่ามันก็อาจจะยังสะท้อนอะไรบางอย่างที่เชื่อมกับยุคสมัยเราได้อยู่นะครับ
ประเด็นแรกเลยที่ชัดมาก ๆ ทั้งจากหนังสือเองแล้วก็ในโน้ตที่เราได้มา คือมุมมองของโฮเดนที่ว่าโลกของผู้ใหญ่เนี่ยมันเต็มไปด้วยความเสแสร้งหรือ phony ที่เขาชอบพูด
คำว่า phony นี่ใช้บ่อยจริงครับ ในข้อมูลที่เราดู มีการวิเคราะห์ว่ามันไม่ใช่แค่คำบ่นแบบบ่นไปเรื่อยของวัยรุ่นนะแต่มันสะท้อนความพยายามอย่างมากของเขา ที่จะหาความจริงแท้ ความจริงใจในความสัมพันธ์ต่างๆ ซึ่งเขาก็มักจะผิดหวัง
เขาเห็นความไม่จริงใจนี่ในหลาย ๆ คนหลาย ๆ ที่เลยนะคะ ทั้งแบบครูใหญ่ที่ดูเหมือนจะเอาใจแต่พ่อแม่รวย ๆ เพื่อนร่วมห้องที่ชอบโม้ หรือแม้แต่บทสนทนาผิวเผินอย่างตอนคุยกับแม่ชีเรื่องละคร หรือคนที่ชอบใช้คำพูดสวย ๆ แต่ข้างในไม่มีอะไรเลย
ครับ แล้วสิ่งที่น่าสนใจในข้อมูลที่เรามีคือ เขาชี้ว่าการตัดสินคนอื่นว่าเสแสร้งของโฮเดนเนี่ย มันอาจจะไม่ได้มาจากความเกลียดชังอย่างเดียวนะครับ แต่มันมาจากความรู้สึกไม่มั่นคง ความสับสนในใจเขาเองด้วยซ้ำคือมันอาจจะเป็นกลไกป้องกันตัวอย่างหนึ่ง
อ๋อ อ
พอเขารู้สึกว่า โลกข้างนอกมันซับซ้อนเกินไป รับมือไม่ไหว ก็
ก็แปะป้าไปเลยว่างั้นว่ามันไม่จริงมันไม่กว่านี้เหรอคะ
อาจจะมองแบบนั้นได้ครับ คล้ายๆ สร้างกำแพงไว้ก่อน ปกป้องตัวเองจากความเจ็บปวด ผิดหวังที่อาจจะเจอ ถ้าพยายามไปเชื่อมต่อกับโลกที่เขาไม่เข้าใจ วิธีเล่าเรื่องของเขาที่ดูเหมือนตลกตลกประชดๆนะครับ
อืมอืม
แต่จริงๆ มันแฝงความขมขื่นไว้เยอะเลย มันคือเสียงของคนที่กำลังพยายามหาที่ทางของตัวเองในโลกนี้
มันเหมือนเสียงของคนที่อยากจะตะโกนถามว่า แบบทำไมเราต้องใส่หน้ากากเข้าหากันตลอดเวลา ซึ่งเป็นคำถามที่ก็น่าคิดนะคะ หลายคนอาจจะเคยรู้สึกแบบนี้เหมือนกัน
แต่ทีนี้ประเด็นสำคัญมาก ๆ ที่ข้อมูลเราเน้นย้ำเลยคือ ภายใต้ท่าทีแข็ง ๆ ดูไม่แคร์ใครของโฮเดนเนี่ย จริง ๆ แล้วเขาเปราะบางมาก แล้วก็โดดเดี่ยวมาก ๆ ด้วยครับ
จุดนี้ชัดเลยค่ะ โดยเฉพาะพอเราโยงกับปมเรื่องน้องชายเขาอาลีที่เสียไป
ใช่ครับ การเสียชีวิตของอาลีด้วยโรคลูคีเมีย นี่เป็นเรื่องสะเทือนใจที่ส่งผลกับโฮเดนลึกซึ้งมาก ข้อมูลที่เราศึกษามานี่ระบุเลยว่า มันไม่ใช่แค่ความเศร้าทั่วไป แต่มันเป็นเหมือนบาดแผลทางใจหรือทรมาที่หล่อหลอมมุมมองโลกของเขาไปเลย
อือหือ
ทำให้เขามองเห็นแต่ความไม่ยุติธรรม ความโหดร้าย แล้วก็ความเปราะบางของชีวิต
มีโน้ตชิ้นหนึ่งที่เรามีเขาวิเคราะห์ไปถึงว่า ความหมกมุ่นของโฮเดนกับการอยากปกป้องความบริสุทธิ์ของเด็กๆอะค่ะ มันเชื่อมโยงโดยตรงกับความรู้สึกผิดลึกๆ หรือความปรารถนาที่อยากจะปกป้องอัลลี่แต่มันทำไม่ได้
ถูกต้องเลยครับ มันคือที่มาของจินตนาการเรื่อง คนดักในทุ่งข้าวไร หรือ The Catcher in the Rye ที่เป็นชื่อเรื่องนั่นแหละครับ เขาไม่ได้อยากเป็นนักวิทยาศาสตร์ ทนายความอะไรแบบนั้นเลย
อืม
แต่อยากเป็นแค่คนที่คอยยืนอยู่ตรงขอบทุ่งข้าวไรกว้างๆ คอยดูเด็กๆที่วิ่งเล่นกันอยู่ แล้วถ้าใครเผลอวิ่งไปใกล้ๆหน้าผา ก็จะคอยรับไว้ไม่ให้ตกลงไป ซึ่งหน้าผานั่นก็คือสัญลักษณ์ของการก้าวเข้าสู่โลกผู้ใหญ่ ที่มันเต็มไปด้วยความซับซ้อน ความเจ็บปวด ความแสแสร้งที่เขาเกลียดนักเกลียดนา
มันเป็นภาพที่สะท้อนความปรารถนาอยากจะหยุดเวลาไว้เลยนะคะ อยากจะรักษาความไร้เดียงสาไว้ทั้งของคนอยู่แล้วก็ของตัวเองด้วยหรือเปล่าคะเพราะเขาก็ดูจะกลัวการโตเป็นผู้ใหญ่อยู่เหมือนกัน
แน่นอนครับ มันคือความกลัวที่จะสูญเสียตัวตน ความกลัวที่ต้องประนีประนอมกับโลกที่เขาไม่เห็นด้วย การเสียอาลีไปมันทำให้เขามองว่า ความเป็นผู้ใหญ่คือการสูญเสียความดีงามบางอย่างไปโดยปริยาย
นอกจากเรื่องการสูญเสียแล้วไอความพยายามจะเชื่อมต่อกับคนอื่นของโฮเดนก็น่าสนใจนะคะ คือในขณะที่เขาวิจารณ์คนอื่นว่าเสแสร้งเนี่ย ตัวเขาเองก็โหยหาการเชื่อมต่อที่มันจริงแท้อยู่ตลอดเวลาเลย
ใช่ครับ ข้อมูลที่เรามีวิเคราะห์ตรงนี้ว่าเป็น paradox หรือความย้อนแย้งในตัวโฮเดนเลย คือเขาผลักไสผู้คนออกไปนะ แต่ในขณะเดียวกันก็พยายามอย่างมากที่จะหาใครสักคนเข้าใจเขา โทรหาคนนั้นคนนี้
อืม
นัดเจอแฟนเก่า ชวนคนขับแท็กซี่คุยไปเรื่อย
แต่ส่วนใหญ่มันก็ ไม่ work เลยใช่ไหมคะ บทสนทนามันมักจะจบลงแบบเอ่อผิวเผิน หรือไม่ก็เข้าใจผิดกันไปอีก มันเหมือนยิ่งพยายามก็ยิ่งรู้สึกโดดเดี่ยวเข้าไปใหญ่
ครับ ในเอกสารมีมุมมองว่าความล้มเหลวในการสร้างสัมพันธ์พวกเนี้ยมันอาจจะไม่ใช่แค่เพราะคนอื่นไม่เข้าใจเขานะครับ แต่เพราะตัวโฮลเดนเองก็อาจจะยังสื่อสารความต้องการที่แท้จริงของตัวเองออกมาได้ หรือไม่ก็เปิดใจรับความช่วยเหลือ หรือความเข้าใจจากคนอื่นได้ไม่เต็มที่เหมือนกัน มันเหมือนเขาสร้างกำแพงไว้สูงไปหน่อย
ยกเว้นกับคนเดียวเลยมั้งคะ คือน้องสาวฟีบี้
ฟีบี้นี่เป็นข้อยกเว้นและก็สำคัญมากจริง ๆ ครับ ข้อมูลที่เรามีชี้ว่าฟีบี้ไม่ใช่แค่ตัวแทนของความบริสุทธิ์ที่โฮเดนตามหาเท่านั้นนะ แต่ยังเป็นเหมือนกระจกสะท้อนความจริงให้โฮเดนด้วย เธอฉลาด ช่างถาม แล้วก็เป็นคนเดียวที่กล้าท้าทายความคิดบางอย่างของโฮเดนแบบตรงๆ เลย
บทสนทนาระหว่างเขากับฟีบี้นี่เป็นช่วงที่เราได้เห็นด้านที่อ่อนโยน แล้วก็จริงใจที่สุดของโฮเดนเลยนะคะ มันทำให้เห็นว่าเขาไม่ได้เกลียดโลกไปซะทั้งหมด ยังมีความรักความผูกพันที่ลึกซึ้งมากๆอยู่
ครับ ความสัมพันธ์นี้สำคัญมาก เพราะมันแสดงให้เห็นว่าถึงแม้ในโลกที่โฮเดนมองว่ามันเสแสร้งไปหมดเนี่ย มันก็ยังพอมีความสัมพันธ์ที่จริงแท้ และมีความหมายสำหรับเขาอยู่ แล้วก็เป็นฟีบี้เนี่ยแหละครับ ที่เหมือนเป็นคนจุดประกายให้เขาเริ่มคิดถึงอนาคตตัวเองอย่างจริงจังขึ้นมาบ้างนิดหนึ่ง
ทีนี้มาถึงคำถามสำคัญว่า แล้วเรื่องราวของโฮเดนมันให้อะไรกับเราในยุคนี้บ้าง อย่างที่รู้ๆกันคือ หนังสือมันไม่ได้ให้คำตอบสำเร็จรูป ไม่ได้บอกว่าสุดท้ายแล้วโฮเดนจะโตไปเป็นคนยังไง
ครับ เอกสารที่เราวิเคราะห์มาก็เน้นจุดนี้ว่าหนังสือมันทำงานเหมือนกระจกเงามากกว่าคู่มือ คือมันสะท้อนความรู้สึกสับสน การตั้งคำถามกับโลกรอบตัว การมองเห็นความไม่สมบูรณ์แบบ หรือความเสแสร้งต่างๆ ซึ่งเป็นประสบการณ์ที่ผมว่าหลายคนน่าจะเคยรู้สึกนะ ไม่ว่าจะวัยไหนก็ตาม
จริง ๆ นะคะไอ้ความรู้สึกว่าโลกมันซับซ้อนจัง หรือทำไมคนเราไม่จริงใจต่อกันเลยเนี่ย มันเป็นความรู้สึกสากลมากๆเลย หนังสือมันเหมือนจะบอกว่า เออไม่เป็นไรนะที่จะรู้สึกแบบนี้ มันเป็นส่วนหนึ่งของการเติบโตแหละ
และข้อมูลที่เรามีก็เสนอว่า บทเรียนหนึ่งที่อาจจะได้จากเรื่องนี้คือการเรียนรู้ที่จะยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบนั้น ทั้งของโลกแล้วก็ของตัวเองด้วย โฮเดนพยายามหาโลกในอุดมคติมากๆเลย แต่ชีวิตจริงมันอาจจะเกี่ยวกับการหาความหมายท่ามกลางความไม่สมบูรณ์แบบนั้นมากกว่านะครับ
แล้วก็มีประเด็นเรื่องการเติบโตกับการประนีประนอมด้วยนะคะ คือโฮเดนปฏิเสธโลกของผู้ใหญ่แทบจะสิ้นเชิงเลย แต่โน้ตที่เรามีก็ตั้งข้อสังเกตว่า เอ๊ะ หรือว่าการเติบโตจริงๆ มันอาจจะหมายถึงการเรียนรู้ที่จะหาจุดสมดุลหรือเปล่า ระหว่างการรักษาความเป็นตัวเอง กับการอยู่ร่วมในสังคมที่มันอาจจะต้องมีการปรับตัวบ้าง
เป็นคำถามที่ท้าทายเลยครับ การปรับตัวหรือสวมหน้ากากบ้างในบางสถานการณ์เนี่ย มันจำเป็นสำหรับการอยู่รอดในสังคมไหม หรือมันคือการทรยศต่อตัวเองแบบที่โฮลเดนกลัว หนังสือไม่ได้ฟันธงคำตอบ แต่ชวนให้เราคิดถึงเส้นแบ่งบางๆ ตรงนี้
ซึ่งมันก็คงไม่ได้หมายความว่าเราต้องกลายเป็นคน เสแสร้งไปซะหมดเลยใช่ไหมคะ ข้อมูลที่เราดูเหมือนจะเสนอว่า ถึงแม้โลกภายนอกมันจะวุ่นวาย เราก็ยังสร้างพื้นที่ของความจริงและความหมายในแบบของเราได้ อาจจะในความสัมพันธ์เล็ก ๆ ที่มันจริงใจ หรือในคุณค่าที่เราเลือกจะยึดถือไว้
ใช่ครับ มันคือการหาจุดยืนของตัวเองให้เจอ การรู้ว่าอะไรคือแก่นแท้ที่เราจะรักษาไว้ ถึงแม้ต้องเผชิญกับความซับซ้อนหรือแรงกดดันจากข้างนอกก็ตาม
มีประโยคนึงที่ชอบมากจากในหนังสือค่ะ แล้วข้อมูลที่เรามีก็หยิบมาพูดถึงเหมือนกัน คือตอนที่โฮเดนกำลังจะออกจากโรงเรียนเพนซี่ แล้วเขาก็ยังอ้อยอิงอิงอยู่ เขาพูดว่าเอ่อจำเป๊ะๆไม่ได้แต่ประมาณว่า "What I was really hanging around for, I was trying to feel some kind of a goodbye. I hate goodbyes. I know it's crazy, but I do."
อ๋อ ครับครับแปลไทยก็มาก็ประมาณว่า ที่ผมยังเตร็ดตรอยอยู่แถวๆนั้นน่ะ จริง ๆ ผมพยายามจะรู้สึกถึงการบอกลาอะไรสักอย่าง ผมเกลียดการบอกลา ผมรู้ว่ามันบ้าๆบอๆนะ แต่ผมก็เกลียดมันจริง ๆ ประโยคนี้มันจับความรู้สึกเปราะบาง ความกลัวการเปลี่ยนแปลง แล้วก็ความผูกพันลึกๆ ที่ซ่อนอยู่ของโฮเดนได้ดีมากเลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ มันไม่ใช่แค่เกลียดการบอกลาสถานที่นะ แต่มันเหมือนเกลียดการต้องยอมรับว่าช่วงเวลาหนึ่งมันจบลงแล้ว และต้องก้าวต่อไป ซึ่งมันก็คือแก่นของการเติบโตที่เขาพยายามจะต่อต้านมาตลอดนั่นแหละ
ใช่เลยครับ มันสะท้อนความขัดแย้งในใจเขาที่แบบ อยากจะหนีไปจากสถานการณ์แย่ๆนะ แต่ก็ยังโหยหาความรู้สึกของการปิดฉาก หรือการยอมรับอะไรบางอย่างก่อนจะไปจริง ๆ เป็นความรู้สึกที่ซับซ้อนแต่ก็จริงมาก
เอาละค่ะ ทั้งหมดที่เราคุยกันมาวันนี้ ก็เป็นการลองเจาะลึกแง่มุมต่างๆ ของ The Catcher in the Rye โดยอิงจากข้อมูลแล้วก็ข้อสังเกตที่เราได้รวบรวมมานะคะ ซึ่งก็เผยให้เห็นทั้งความขบถ อารมณ์ขันแบบเสียดสี แล้วก็ความเศร้าลึกๆ ของโฮเดนคอฟิลด์
ๆ ครับ ซึ่งแน่นอนว่าการได้อ่านหนังสือโดยตรง จะให้ประสบการณ์ที่เต็มอิ่มกว่านี้เยอะเลย การได้สัมผัสกับน้ำเสียงความคิดของโฮเดนเองจริง ๆ จะทำให้เข้าใจการต่อสู้ดิ้นรนภายในใจของเขา กับโลกที่ดูเหมือนจะไม่เข้าใจเขาเลย ได้ชัดเจนขึ้น
หนังสือเล่มนี้น่าจะยังคงมีความหมายนะคะสำหรับใครก็ตามที่อาจจะเคยรู้สึกแปลกแยก สับสน หรือกำลังตั้งคำถามกับบรรทัดฐานต่างๆ ในสังคม หรืออาจจะแค่อยากลองเข้าใจความคิดของวัยรุ่นคนหนึ่งที่พยายามจะซื่อสัตย์กับความรู้สึกตัวเองให้ถึงที่สุด แม้ว่ามันจะต้องเจ็บปวดก็ตาม
ครับ เป็นงานที่อ่านแล้วกระตุ้นให้คิดให้ทบทวน แล้วก็อาจจะมองเห็นตัวเองหรือคนรอบข้างในมุมใหม่ ๆ ได้เหมือนกันครับ
สุดท้ายนี้อยากจะทิ้งท้ายด้วยประเด็นที่น่าสนใจมาก ๆ จากข้อความที่เราได้มาค่ะ ซึ่งเขาตั้งคำถามไว้อย่างคมคายเลยว่า บางทีการเป็นคนเสแสร้งก็น่าจะง่ายกว่าการเป็นโฮเดนคอฟิลเยอะเลย
อืม เป็นข้อคิดที่ชวนให้คิดต่อจริง ๆ ครับ คือลองคิดดูว่าการยืนหยัดในความซื่อตรงแบบไม่ประนีประนอมเลย อย่างที่โฮเดนพยายามทำเนี่ย มันต้องแลกมาด้วยอะไรบ้าง ความโดดเดี่ยว ความไม่เข้าใจจากคนอื่น ความเจ็บปวด และถ้าเทียบกับการปรับตัวให้เข้ากับสังคม การเล่นตามเกณฑ์บ้างในบางครั้งเนี่ย มันอาจจะง่ายกว่าสบายกว่าก็จริง แต่ราคาที่เราต้องจ่ายในระยะยาวคืออะไร ความรู้สึกว่าเราสูญเสียตัวตนไปหรือเปล่า
แล้วมันมีคำตอบที่ถูกแค่หนึ่งเดียวไหมคะ หรือจริง ๆ แล้วชีวิตคือการหาจุดสมดุลที่มันพอดีกับตัวเราเองในแต่ละช่วงเวลา น่าเก็บไปคิดต่อมากๆเลยค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ร่วมเดินทางสำรวจความคิดของโฮเดนคอลฟิลไปกับเรานะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ